สวัสดีครับแฟนเพจบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาติดตามดูอะโวคาโดที่ ทำการเปลี่ยนยอดนะครับ จากต้น เพาะเมล็ดพื้นเมืองนะครับ เปลี่ยนมาเป็นสายพันธุ์ Peterson นะครับผมดูนะครับ นี้ สวยเลยนะครับ สายพันธุ์ Peterson เนาะ เออนะครับอันนี้สายพันธุ์ที่ Peterson เราเสียบ การเสียบเรามาดูตรงโคนนะครับ นะครับเราสังเกตดูเราเสียบไปก็จะมีอยู่สอง สองกิ่งซ้ายกับขวานะครับ นะครับตอนนี้แข็งแรงนะครับเสียบไปประมาณเดือนพฤศจิกาประมาณนี้พฤศจิกา ประมาณปลายปีหกห้านะครับตอนนี้ก็ เดือนหกมิถุนาก็ประมาณ หกเจ็ดเดือนนะครับก็ได้ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำการเสียบโดยใช้พาราฟิล์มนะครับพัน นะครับดีมากเลยนะครับพาราฟิล์มนี้สุดยอดนะครับใครที่ทำสามารถทำได้นะครับไม่กันไม่ให้น้ำเข้าเนาะ และการติดเขาจะโอเคกว่านะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับสายพันธุ์ Peterson นะครับมาดูเนาะ มาดูอีกอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมทดลองดู อันนี้เสียบข้างนะครับ เสียบข้างนะครับ กิ่งเขาโอเคนะครับติดมาหนึ่งกิ่งนะครับปีสายพันธุ์ Peterson เสียบไว้เมื่อสองธันวาหกห้านะครับก็จะไล่ๆกันนะครับ โอเคโดยรวมภาพรวมนะครับการเสียบ เสียบเปลือกกับเสียบยอดอ่อนที่ขึ้นมาใหม่กับเสียบข้างนะครับก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การเสียบอะโวคาโดจากต้นตอพื้นเมืองนะครับต้นตอพื้นเมืองก็ประมาณอายุปีกว่าๆนะครับเกือบสองปีนะครับอันนี้เนาะ โอเคฝากติดตามกันต่อนะครับสำหรับบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ก็พบกับผมกับทันตาพาเกษตรในครั้งต่อไปในคลิปต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มีคำถามข้อคอมเมนต์ก็ สงสัยอะไรก็สามารถโทรมาหรือว่า inbox ถามกันได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกด้านครับ โอเคครับผมพบกับผมใหม่นะครับสวัสดีครับ